สุดยอด 3 อันดับรถแดร็ก Pro 6 ที่เร็วที่สุดในเมืองไทย อันดับที่ 3 โทบี้ลี GT Auto Service มาเลเซีย
เอาพวกเอาอย่างนี้เอา
ผมว่าได้ว่ะผมว่าได้ว่ะเจ็ดแน่เจ็ดเท่าไหร่เจ็ด
75โอ้ยเวลาเดิมครับนี่ครับ75
ก็คือแชมป์ครับ
โอ้โห
อันดับที่ 2 เอกไดโน่หาดใหญ่
เอาเว้ยเอาแล้วออกได้อย่างนี้อย่างนี้เอาอย่างนี้เอา75ครับโอ้โหมาครับโอ้โหโอ้โหถ่ายหาดใหญ่ทำงานครับอาจารย์เอกและน้องหาดใหญ่จัดให้ครับดูครับโอ้โห
และอันดับที่ 1 อ๋อ77 Shop Top Secret Thailand ปอนเทค
เอาไว้เอายังไงครับโอ้โหตรง72อีกแล้วครับโอ้โหดูครับมาครับ60 ฟุต 1.2 ความเร็วท้าย320ครับโอ้โห